สวัสดีครับเป้วิศวะกระบะมือสองนะครับนานๆจะเห็นทีกับกระบะหน้าแชมป์แบบนี้นะครับวีโก้หน้าแชมป์ในตำนานนะครับหายากๆสภาพแบบนี้นะครับเนียบๆเลยนะครับและผมบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะครับวิ่งไม่เยอะนะครับวิ่งไม่เยอะไม่เยอะสำหรับรถปี13นะครับ ไมล์แสนเดียวนะครับไมล์แสนเดียวได้ Smart Cab เกียร์ออโต้ไปใช้แบบนี้นะครับ ตัวยกสูง Smart Cab นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ย้ำอีกทีว่ารถเพิ่งเข้ามาเลยสภาพคือล้างแค่น้ำเปล่าแล้วก็มาถ่ายให้ดูนะครับยังไม่ได้เก็บงานรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นไฟย่ายังไม่ได้คงไม่ได้ขัดเลยนะครับแล้วก็ริ้วรอยยังไม่ได้ทำสักอย่างนะครับก็เห็นสภาพดิบเลยนะครับเอากระบะ Smart Cab นะครับรุ่น rare หายากปี13.15นะครับคันนี้สีดำหล่อๆนะครับยกสูงนะครับแม็กขอบ16ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะถึงดอกจะหนาแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับสภาพไม่ได้นะครับผมว่าไม่ได้ไม่ผ่านเดี๋ยวเป้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับวีโก้นะหน้าแชมป์ด้วยหายากนะครับไฟหน้า multi-reflector แบบนี้กระจังหน้า3ชั้นโครมจะเป็นโครเมียมประกอบแล้วก็ตัดด้วยสีเทาดำนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับสภาพเพิ่งล้างนะครับล้างน้ำเปล่านะไฟตัดหมอกโครมต่างๆสภาพเดิมๆนะครับ ปี13ราคาเนี่ยอยู่ที่ 289,000 นะครับ 289,000 นะครับแบบนี้บอกเลยว่าจองให้ทันนะครับจองให้ทันนะมาไวไปไวกระบะแค่งบราคาประมาณนี้มาไวไปไวนะครับ วันก่อนนะครับตัวราคาประมาณ 300,000 กว่ามาก็ไปแล้วนะครับติดจองเรียบร้อยนะครับอ่ะคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับ 0947894848 นะครับวีโก้แชมป์หน้าหล่อแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดกันนะเครื่องโคตรทนนะเป็นตัวเครื่อง D4D ด้วยนะครับ D4D V Turbo นะครับ ตัวนี้หน้าแชมป์เนาะไฟหน้าสภาพเดิมนะครับไฟหน้า multi-reflector นะครับเดี๋ยวขัดให้ล้างสปาให้นะครับไม่ต้องห่วงใหม่กว่านี้แน่นอนนี่ยังมีรอยคงรอยคราบอยู่ปกตินะครับจมูกนะครับตัวนี้เนาะก็รับลมระบายอากาศได้อย่างดีเข้าไปที่ห้องเครื่องนะครับ หล่อเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับนี่คือวีโก้นะครับไม่ใช่รีโวนะวีโก้เป็นรุ่นพี่ของรีโวนะครับ สีดำสภาพเดิมนะครับคิ้วตีโป่งมาให้แล้วมีคิ้วซุ้มล้อให้ครบสีดำแบบนี้แม็กแท้แม็กเดิมโรงงานไฟตัดหมอกมีไม้ครบนะครับ ทะเบียน7560คันนี้เลยนะครับเรียกว่ารีบโทรหาเป้ด่วนเลยนะบอกเลยว่า FC เป้หลายคนรออยู่นะครับแบบนี้นะครับผมน่าว่าไม่รู้นะจะซื้อเงินสดหรือเปล่านะครับแต่โอกาสซื้อเงินสดสูงมากนะครับเพราะบอกเลยว่าราคานี้นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อเงินสดนะครับ ถ้าผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 6,700 นะ 6,600 ถึง 6,700 นะครับ คราวนี้มาดูกันนะครับตัวกระจกเนี่ยตัวนี้นะครับ ไม่แตกไม่ร้าวสภาพพร้อมใช้นะครับก้านใบน้ำสนนะครับลูกยางอยู่ครบใช้งานได้ปกตินะครับกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วมีไฟเลี้ยวตัวให้พร้อม ใสๆเงาๆวิ่งๆเลยนะครับกันสาดติดมาให้พร้อมแล้วนะครับติดฟิล์ม60มาให้ครบๆนะครับติดฟิล์มกรองแสง 60% มาให้แล้วนะครับแม็กขอบ16นะครับแม็กขอบ16นะมันจะข้างมันจะเหยียบจะเป็นตัวสแตนเลสนะครับ มันเป็นสแตนเลสอลูมิเนียมนะไม่ใช่ตัวเหล็กนะครับ แล้วก็ทนด้วยนะครับทนทานนะทนทานนะครับ ส่วนแม็กล้อหน้านะครับขอบ16นะครับยางตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นนะครับซุ้มล้อต่างๆสภาพเดิมนะครับ ซุ้มล้อต่างๆสภาพเดิมนะครับโช้คไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับเดิมสวยนะครับ แล้วก็หลังคานี่สภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับหูจับเป็นโครเมียมนะครับเปิดดูด้านในเลยนะด้านในสภาพก็ค่อนข้างใหม่นะครับค่อนข้างใหม่เลยนะครับ เป็นสีออกแนวโทนสว่างสีครีมเบจแบบนี้นะครับรถสีดำแต่กับสีแบบนี้สว่างนะครับเรียกว่าภายในดูหรูนะครับดูหรูหราเลยนะครับ ถือว่าใช้งานมาเนี่ยก็ทนุถนอมอย่างดีนะครับถนอมอย่างดีเลยนะครับสปอตเป็นอาร์ขอแกะดูนะครับแต่แกะหมูไม่แน่นมาก ไม่ออกนะครับแกะไม่ออก แสดงว่าเขาไม่ค่อยได้แกะนะครับ แน่นมากๆนะครับสำเนารถมีไหมมีแต่ว่ายังไม่มีใส่ในรถให้เดี๋ยวใส่ฮะเดี๋ยวดูให้นะแต่ว่ารถเนี่ยผมบอกเลยนะ มันใช้มันโอนได้อยู่แล้วนะเพราะว่าผมก็ซื้อมาอยู่แล้วนะครับแต่สำเนาไม่รู้เดี๋ยวขอดูให้นะครับเดี๋ยวแนบไว้ให้นะครับ มาขอรายละเอียดดูได้นะครับรถสภาพแบบนี้นะครับคุ้มๆเลยนะครับ รถบ้านน่าจะรถบ้านอยู่แล้วนะครับเพราะวีโก้เนาะไม่มีรถหน่วยงานแน่นอนแบบนี้นะครับเบาะปรับระดับได้หน้าหลังเอนได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ดูได้เลยนะครับนี่ตัวถังสภาพเดิมนะครับตัวถังบอดี้โครงสร้างเดิมนะอันนี้เป็นรอยดินรอยฝุ่นนะครับปกตินะ ไม่ใช่รอยสนิมนะครับโอเคเดิมนะครับตัวถังบอดี้โครงสร้างสภาพเดิมนะครับสวยนะครับเรียกว่าสวยงามเลยนะครับนี่สภาพเดิมแบบนี้นะครับประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับ เอาไปใช้งานกันคุ้มๆนะครับคุ้มๆนะครับโมน็อตโครงสร้างสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับเดิม นะครับสภาพเดิมนะครับ อึ๊บไม่ออกจริงไม่ออกครับแกะไม่ออกแล้วยอมรับยอมไม่ออกนะครับมือเดียว ลำโพงมีให้4ดอกที่วางโครงวางของวางแก้วน้ำมีครบนะครับ 289,000นะครับคุ้มๆนะครับราคานี้คุ้มๆเลยนะครับ ตัว Hilux Vigo V Turbo นะครับ ตรงซุ้มล้อเห็นไหมครับมีการตีโป่งมาให้แล้วครบๆนะครับเติมนะครับก็ดีเซลนะครับ ไฟท้ายจะเป็นเรียกว่าแปดเหลี่ยมไหม1 2 3 4 5 6 6เหลี่ยมนะครับไฟท้าย6เหลี่ยมนะครับ สภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวเลยนะครับวีโก้แชมป์นะครับบอกเลยว่านี่คือ number one เบอร์หนึ่งในเรื่องของตัวกระบะเลยสมัยก่อนนะครับเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับนี่ตะเข็บดังเดิมแท้นะครับไม่มีชนนะตะเข็บแท้เดิมนะครับสภาพสวยแจ่มเลยนะครับนี่เดิมๆท้ายเดิม นะครับ ท้ายเดิมตะเข็บเดิมนะครับรถไม่มีชนนะครับ AL นี่อยู่ครบนะครับแบบนี้นะครับสวยนะครับแม็กไลเนอร์สภาพใสสภาพเดิมนะครับเอาไปใช้งานกันคุ้มๆเลยนะครับคุ้มๆนะคันนี้นะครับ 289,000นะครับได้กระบะไปใช้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับช่วงล่างเดิมสภาพเดิมนะครับแหนบถ้าอยู่บนเพลานะครับลุงหมากเดิมนะครับคันนี้นะครับใครได้ไปบอกเลยคุ้มๆนะครับคุ้มนะครับคุ้มมากนะครับ เฟรมชัดซีชัดๆคมๆแบบนี้นะครับชัดๆคมๆสวยนะครับย้ำว่าสวยเลยนะครับติดต่อหาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับคอนโซลต่างๆก็เรียกว่านี่ครับล็อกได้เนาะ นี่ครับล็อกได้ปกตินะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าออโต้1บาน1บานก็เป็นไฟฟ้าปกตินะครับกุญแจนะครับนี่เป็นดอกแบบนี้นะครับมีปุ่มเสียงหารถได้แล้วก็ล็อกได้ปลดล็อกได้นะครับสภาพสวยสภาพเดิมกระจกเป็นไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้มีระบบ Security Alarm ให้ครบเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันด้านในนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับได้เกียร์ออโต้นะครับจอต่างๆมีให้ครบนะครับนี่จอต่างๆมีให้ครบเลยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับไมล์อยู่แค่100,000กับอีก 18,450 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับนี่รถเดิมๆแบบนี้นะครับ ทริป A ทริป B ไมล์รวมเลือกได้หมดเลยนะครับจอนะครับนี่แบบนี้นะครับติดมาให้แล้วครบๆนะครับ ติดจอมาให้แล้วครบเลยนะครับ ของแถมอยากรู้เป็นอะไรก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวไปจัดการให้เบอร์ 0947894848 นะครับ จอ 7 นิ้วมีให้นาฬิกาบอกเวลามีครบนะครับรถสภาพสวยกริบนะครับ เกียร์เป็นออโต้นะครับมีเกียร์ D4 D3 D2 D เกียร์ low ขึ้นเขาลงเขามีให้ครบหมดเลยนะครับมีให้ครบหมดเลยนะครับได้จอ Android 7 นิ้วมาให้แล้วนะครับนี่เห็นไหมมีครบหมดเลยนะครับมีครบหมดนะครับแบบนี้ใช้งานได้ยาวๆนะครับคุ้มๆเลยนะ FM AM มีให้นะครับต่อได้ครบนะครับ AUX ก็ต่อได้อ่ะคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของพวกห้องเครื่องกันบ้างนะครับออปชันแบบนี้นะครับก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับรถสวยจริงนะครับรถสวยจริงนะครับ 289,000นะครับจองให้ทันจัดให้ทันนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่ามาไวไปไวนะครับลูกค้าหลายคนตามหารออยู่นะครับดังนั้นไม่ควรพลาด มาดูกันต่อด้านหน้าเครื่องนะครับตัวเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวเครื่อง D4D นะครับเครื่องนี้อยู่ในรุ่นในของพวกรถตู้นะครับนู่นรถตู้หน้าคอมพิวเตอร์3.0นะครับเอาไปใช้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเครื่องนี้นิยมมากนะครับบอกเลยเป็นเครื่องรถกระบะที่โคตรทนนะครับบอกเลยเครื่อง D4D ตัวนี้นะครับคันนี้นะครับ 2.5 ตัว E นะครับปี 13 นะปี 13 นะครับ มวลน้ำของเดิมของแท้นะครับระดับน้ำมันต่างๆอยู่ครบๆตามระดับนะครับแบตเตอรี่อย่าเช็คให้จัดการให้แผ่นเพจอยู่ครบๆนะครับรถปี 13 November ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับเลขเฟรมแชสซีครบๆเลขโมเดลเลขเครื่องอยู่ครบเลยเห็นไหมครับต้องแบบนี้นะครับเนี่ยซื้อได้นะครับซีต่างๆสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ แก้มต่างๆเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับหัวนงหัวน็อตเดิมสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับสนใจคันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับนี่ดูได้เลยนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับไม่อยากพลาดกันนะครับรถเดิมสภาพดีนะครับเป็นวีโก้ด้วยราคาแค่ 289,000นะครับเครื่อง D4D นะครับคานนงคานหน้านะครับนี่เลขโค้ดต้องชัดต้องคมแบบนี้ 05163 นะครับคมชัดทุกจุดทุกเม็ดเลยนะครับตัววีโก้นะครับเจ้าตัวนี้นะกองจะเป็นกองใหญ่แบบนี้นะครับนี่กองตรงนี้นะนี่คือกองเขานะครับ นี่ครับกองแบบนี้นะครับดูแลรักษาง่ายก็แค่ปลดล็อกแล้วก็เอามาทำความสะอาดเคาะได้นะครับเคาะได้นะดูแลรักษาง่ายไม่ต้องห่วงครับเป้เป็นช่างอยู่แล้วนะครับตรวจสอบให้ลูกค้านะครับบอกเลยว่าลูกค้าซื้อรถกับเป้ได้ความสบายใจได้ช่างส่วนตัวไปด้วยนะครับตัวนี้เป็น ABS 2 ล้อนะครับชุด ABS นะแต่แค่2ล้อนะไม่ใช่4ล้อนะครับ เครื่องทนๆแบบนี้นะครับกรองใหญ่ๆนะครับเรียกว่าอัตราบูสต์อัตราเร่งสบายนะครับหัวน็อตเดิมสภาพเดิมนะครับนี่ ฝาเดิมแท้ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆนะครับนี่เห็นไหมคำว่าโตโยต้าอยู่ครบแบบนี้ 289,000 รีบเลยนะครับจองให้ไวจัดให้ทันนะจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับมีโปรให้ด้วยบอกเลยว่าซื้อเป้คุ้มที่สุดแล้ว 289,000 เท่านั้น Smart Cab เกียร์ออโต้ยกสูง Prerunner คันนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับใครสนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับราคาถูกราคาดี 289,000 เท่านั้นนะครับ ลูกค้าคนไหนที่สนใจกระบะที่เป้มาขายนะครับคันนี้ซื้อเข้ามาแล้วรถสภาพเดิมๆแบบนี้ Smart Cab ยกสูงตัววีโก้นะครับปี 13.15 นะครับ รถคันนี้ย้ำเลยนะว่ารถสภาพเดิมๆแบบนี้ 289,000 บอกเลยว่าจองให้ทันบอกเลยว่ามาไวไปไวนอนนะครับผ่อน 6,600 เท่านั้นเลยนะครับอันนี้คือรวมค่าต่างๆให้แล้วรวมประกันให้แล้วนะครับผมบอกเลยนะครับคันนี้สวยๆคุ้มๆแบบนี้ไม่อยากพลาดกันใครสนใจรีบติดต่อมานะครับ 094 789 4848 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับวีโก้หน้าแชมป์คันนี้รถหายากปี 13 นะครับใหม่แค่แสนเดียวเท่านั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมทักมาโทรมานะครับผมสวัสดีครับ